สวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้เราสองคนพ่อลูกนะคะ ก็มาฉีดอาหารเสริมให้กับข้าวโพดนะคะ ก็คือโรเขียวแล้วก็ไร่เทพนะคะ ไปชมกันเลยค่ะทุกคนเป็นไง <laughs>
การให้ธาตุอาหารทางใบของข้าวโพดพ่อนางก็จะเริ่มให้หลังจากปลูกครบแล้วหนึ่งอาทิตย์ ฉีดตอนเวลาหกโมงเช้าจะทำให้ข้าวโพดได้รับสารอาหารทางใบได้อย่างเต็มที่ธาตุอาหารเสริมทางใบพ่อนางใช้ไร่เทพใช้ควบคู่กับโลเขียวไร่เทพหนึ่งซองผสมน้ำหนึ่งร้อยลิตรใช้ได้ห้าไร่ใช้คู่กับโลเขียวห้าฝาหรือหนึ่งร้อยซีซีฉีดคู่กัน ฉีดแล้วจะงามไวต้นสมบูรณ์ช่วยสังเคราะห์แสงได้ดียิ่งขึ้นเพิ่มผลผลิตพืชโตไวไม่มีสารพิษ ต้านทานโรคและแมลง ปรับปรุงดิน ทนแล้งทนหนาว เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ปลอดภัยต่อผู้ใช้ อันนี้ก็หลังจากฉีดแล้วครบสองอาทิตย์นะคะ ทุกคนต้นก็จะแข็งแรง งามไวแบบนี้เลยจ้าทุกคน
ถ้าต้องการผลผลิตเพิ่มต้องเริ่มที่ไร่เทพแล้วก็โล่เขียวเลยจ้า
แบบนี้ พี พี เอฟ ซี ต้องไปทดลองเองแล้ว จิ้มเลยที่ตะกร้าอย่ารอช้า